สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับช่องสายฝนพีรพงศ์ครับวันนี้ก็คุณแม่ <laughs> วันนี้คุณแม่มงกงมงกุฎไม่มีเลยวันนี้ นะฮะ
อ่าวันวาเลนไทน์นะคะ
ใช่ครับ
สีเหลืองค่ะ
ใช่ครับผมเขามีแต่ดอกสีแดงนะอันนี้ดอกเหลือง
อ่าถ้าดอกทองคงลำบาก
ใช่ครับแม่บอกว่าถ้าดอกทองลำบากเลย
ต้องเหมือนน้องพรแน่
<laughs> โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับคนที่วัดนางลือนะครับผมยังไงก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์ทุกคนด้วยนะที่เข้ามาดูอันนี้ตัวอะไรอ่ะ โอเคครับทุกคนผมมาแต่งตัวแล้วไป นะครับผมคุณแม่เรา ออกเล่นหน้าเวทีมา วันนี้ก็มีพี่ๆมา อ่า Happy วันวาเลนไทน์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ อะไรจ๊ะ
เดี๋ยวมีกระโปรงด้วย
อะไรโอ้ยมีกระโปรงด้วยอ่ะ น่ารักฟุ้งฟิงนะโหแล้วหน้าเหมือนแม่เลย
รูปร่างเหมือนกับเพียวเลยอ่ะหน้าเหมือนกันเลย
<laughs> ตกลงเหมือนแม่หรือเหมือนเพียว
เหมือน
<laughs> นี่มีสัตว์พายด้วยวันนี้ เออสัตว์พายสวยนะเพียว นี่ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
เติมอีก
เติมทำไม คือหมดฉากแล้วเติมทำไมก่อน
กรีดตาก่อนนอนค่ะ
กีตาร์ก่อนนอน
กรีดตาก่อนนอน
แสดงว่าจะจะนอนหน้านี้เลย ใช่ครับเพราะว่าชุดชุดชุดนักเรียนยังอยู่เลยครับผมเขาจะใส่ชุดนักเรียนยันพรุ่งนี้เช้าเลยรอดู ใช่ไหมเพียว
อย่าปล่อยโป๊ะ
<laughs> นี่ฮะ นี่บรรยากาศหลังเวทีนะฮะตอนนี้กำลังรอออกกันเลย นี่ครับพี่เอกนะฮะพี่หนึ่งนะครับผม นี่ฮะบรรยากาศหลังเวทีตอนนี้ ชิวๆเลยดูนะบูน กำลังแต่งตัวอยู่ครับผมนี่สิงห์เดี่ยวนะฮะแล้วก็ตะยนนะครับผม ไปฮะทุกคน
พี่เกดเขาเรียกพลาดเขาแล้วป๋อง
แต่งตัวกัน ไปจ้ะ
ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะคะ ก็ หวังว่าอยากจะได้สักดอกอยากจะได้สักดอกจากคุณพ่อก็คงจะไม่ได้ละพ่อเมาแล้ว
ไม่เคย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 ได้จากพ่อไหมคือแบบพ่อเคยซื้อดอกไม้ให้ป่ะเอาจริงๆอันนี้ไม่
ไม่เคยได้สักดอกเลย
จริงไหมเนี่ย
ไม่เคย
ในชีวิตนี้ไม่เคยได้ดอกไม้จากพ่อเลย
วันวันหาแต่ดอกทอง ไม่เคยไม่เคยค่ะไม่เคย
<laughs> พูดปนน้อยใจนิดๆนะครับผมนะฮะ
ไม่เคยได้สักดอก
ใช่ครับเดี๋ยวคืนนี้เลย สิบแปดดอกเลยใช่ไหมพี่อ๋อ
อันนั้นเอาสิบแปดมงกุฎแล้วกัน
<laughs> อะไรจ๊ะ อะไร
สุขสันต์วาเลนไทน์
ครับผม
ดูเสื้อดิ
ใช่ครับเดี๋ยวเราก็จะไปกันแล้วนะทุกคน
เห็นไหม
อ๋อไปกันละ
เป็นไงหัวใจเยอะเลยนี่มากกว่าน้องพรอีกหัวใจ
อ่า โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์ก็แชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปหน้าก็ไว้เจอกันที่ไหนดี
ที่ไหนก็ได้
ที่โรลิเก
ที่เราอยากจะถ่ายนะคะ
ที่โรลิเกด้วยแหละ
ค่ะคลิปหน้าก็เจอกันที่โรงลิเกนะคะ
ไปแล้วฮะทุกคน บ๊ายบาย